ค่ะไปดูบรรยากาศวันจ่ายของชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ วันที่ 21 มกราคม 2555 เวลา 8 นาฬิกาบรรยากาศวันจับจ่ายในช่วงของเทศกาลตรุษจีนของเมืองอุบลราชธานี ตลาดหลายแห่งค่ะมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน มาซื้อของเซ่นไหว้กันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะที่ตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่และตลาดสดเทศบาล 5 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก ต่างไปเลือกซื้อสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ตั้งแต่เช้า เนื่องจากเทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะคะโดยมีประชาชนบางคนใช้วิธีแบบประหยัดด้วยการซื้อน้อยลงกว่าทุกปี เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้น แต่บางรายก็ยังเลือกซื้อในปริมาณเท่าเดิม เนื่องจากคิดว่าเทศกาลตรุษจีนปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวเท่านั้น ถึงแม้สินค้าราคาจะสูงก็ตาม โดยเฉพาะไก่สด หัวหมู เนื้อหมู ขนมเทียน ขนมเข่ง และขนมที่ใช้ในการเซ่นไหว้ รวมทั้งผลไม้ด้วยสำหรับราคาของที่ใช้เซ่นไหว้ได้แก่ไก่ต้มเสร็จปีนี้นะคะ ราคาตัวละ 180 บาท เป็ดราคาตัวละ 300 บาท ส่วนเนื้อสันหมูราคากิโลกรัมละ 120 บาท สะโพกกิโลกรัมละ 120 บาท และหัวหมูราคาอยู่ที่ 350-380 บาท ส่วนขนมเทียนและขนมเข่งค่ะ ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ส่วนขนมถ้วยฟูและขนมเปี๊ยะราคาชุดละ 40 บาทขึ้นไป ผลไม้มีให้เลือกซื้อมากมาย แต่ที่นิยมมากที่สุดคือส้มและแก้วมังกร ทั้งนี้ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุบลราชธานีมีเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณที่ประเทศไทยมีการค้าขายกับชาวจีน จึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นสำหรับชาวไทยและชาวจีนมาโดยตลอด
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีเป็นห่วงอัคคีภัยและอุบัติเหตุในช่วงตรุษจีนค่ะ เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา นายแพทย์มนัส กนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี เปิดเผยถึงความเข้มข้นในมาตรการป้องกันและระงับอัคคีภัย และอุบัติเหตุทางจราจรในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี 2555 เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 มกราคม 2555 เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตามประเพณีปฏิบัติของชาวไทยเชื้อสายจีน จะมีการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ โดยมีการจุดธูปเทียนบูชาเซ่นไหว้ เผากระดาษเงินกระดาษทอง จุดประทัดตามศาลเจ้า อาคารย่านธุรกิจ และบ้านเรือนที่อยู่อาศัย อีกทั้งในห้วงเวลาดังกล่าวอากาศแห้งแล้ง และบางครั้งเกิดลมกระโชกแรง อาจเป็นเหตุให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายโดยเฉพาะในชุมชนที่มีลักษณะเป็นอาคารไม้เก่า และมีสภาพความเป็นอยู่ที่แออัด นอกจากนั้นเทศกาลตรุษจีนยังเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนยาวของชาวไทยเชื้อสายจีน จึงมีการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุจากการจราจร สร้างความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมาก เพื่อเน้นย้ำการเตรียมการป้องกันและเฝ้าระวังการเกิดอัคคีภัย และการเกิดอุบัติเหตุการจราจรในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี จัดทำแผนเผชิญเหตุ และเพิ่มความเข้มข้นในมาตรการป้องกันอุบัติเหตุไว้แล้วและมีความพร้อมในการให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งหากท่านพบเห็นหรือประสบอุบัติเหตุ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่โทร 1669
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะได้นำขบวนไฟพระฤกษ์อุบลราชธานีเกมส์นะคะเคลื่อนเข้าสู่อำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วค่ะ วันที่ 19 มกราคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา คณะอนุกรรมการฝ่ายไฟพระฤกษ์งานกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 33 อุบลราชธานีเกมส์ โดยนายนิวัฒน์น้อยผาง นายอำเภอสำโรง ได้นำไฟพระฤกษ์ไปประดิษฐานณหอประชุมอำเภอสำโรง ขึ้นรถบุษบกผ่านบริเวณเส้นทางหลักของอำเภอสำโรง อำเภอวารินชำราบ และอำเภอสว่างวีระวงศ์ ซึ่งตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านได้มีประชาชนร่วมต้อนรับเป็นจำนวนมากและในเวลา 11 นาฬิกาส่งมอบไฟพระฤกษ์ให้กับนายวิรุธวิชัยบุญ นายอำเภอสว่างวีระวงศ์นำไฟพระฤกษ์ไปประดิษฐานณหอประชุมที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์หลังจากนั้นค่ะมีพิธีการแสดงเฉลิมฉลองไฟพระฤกษ์1คืน และในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการนำไฟพระฤกษ์ไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป
แนะนำวัดดอนธาตุอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีในวันหยุดค่ะ วันที่ 21 มกราคม 2555 ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีได้เยี่ยมชมวัดดอนธาตุซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีวัดเกาะแก้วพระนอนคอนสวรรค์วิเวกพุทธกิจศาสนาเป็นชื่อเต็มของวัดดอนธาตุตั้งอยู่บนเกาะดอนธาตุกลางแม่น้ำมูลตำบลทรายมูลและบ้านขันไล่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีมีเนื้อที่ประมาณ130ไร่ลักษณะยาวรีตามลำน้ำมูลหัวดอนเกาะอยู่ทิศตะวันออกมองเห็นหมู่บ้านทรายมูลอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแห่งนี้เป็นวัดที่หลวงปู่เสากันตสีโลสร้างขึ้นรวมทั้งยังเป็นวัดสุดท้ายที่หลวงปู่เสาอยู่ปฏิบัติธรรมก่อนที่จะไปมรณภาพในอิริยาบถนั่งที่วัด อมตยารามอำเภอวันไวทยากรนครจำปาสักประเทศลาวเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2484 สิริรวมอายุ 82 ปีโดยทุกๆปีระหว่างวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์จะมีการปฏิบัติธรรมและทำบุญครบรอบคล้ายวันมรณภาพ ทุกวันนี้วัดดอนธาตุนอกจากจะใช้ปฏิบัติศาสนกิจตามปกติธรรมเนียมประเพณีแล้วยังมีพิธีทำบุญตามพื้นบ้านโบราณตามฤดูกาลเช่นบุญกวนข้าวทิพย์บุญเดือนยี่และภายในวัดดอนธาตุยังมีเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่เสากันตสีโล ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้ใหญ่ที่ยังรักษาสภาพป่าธรรมชาติเดิมไว้ฐานพระเจดีย์เป็นกำแพงหินทรายโดยรอบยกสูงภายในองค์เจดีย์เป็นห้องพิพิธภัณฑ์ปูพื้นด้วยแกรนิตผนังภายในห้องกรุด้วยหินทรายสีขาวแสดงถึงความเป็นธรรมชาติแท่นหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อของหลวงปู่เสาในท่านั่งประดับซ้ายขวาด้วยพานพุ่มอยู่ภายใต้ซุ้มด้านหลังองค์พระเจดีย์เสมือนหลวงปู่นั่งเจริญภาวนาในถ้ำถัดมาเป็นแท่นหินที่นั่งกรรมฐานของหลวงปู่เสาเบื้องหน้าเป็นทางเดินจงกรมที่หลวงปู่เคยใช้เดินจงกรมและมีทางเดินจงกรมที่หน้าบันไดกุฏิทำให้เห็นถึงปฏิปทาของหลวงปู่ที่มุ่งมั่นปฏิบัติสมาธิภาวนาโดยรอบพระเจดีย์เป็นลานกว้างใช้ปฏิบัติศาสนกิจเช่นเวียนเทียนโดยมีทางเชื่อมศาลากับเจดีย์เป็นลานคอนกรีตที่ยังเก็บรักษาต้นไม้ที่มีอยู่ไว้จึงมีต้นไม้ใหญ่ผุดขึ้นในลานดูร่มรื่นและบรรยากาศของวัดป่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย
ติดตามกันต่อกับราคาอาหารสดกันที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในค่ะ ราคากิโลกรัมละ 120 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 130 บาท ราคาหมูบดราคากิโลกรัมละ 120 บาท ส่วนราคาปลาค่ะ ปลานิลราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 100 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 82 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 80 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 60 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 130 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 90 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 85 บาท ส่วนราคาผักสดค่ะผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 100 ขออภัยค่ะ กิโลกรัมละ 10 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ
ติดตามกันต่อกับสภาวะอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 22 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:53 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:28 น.
ต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนาม ที่กรุงฮานอยอุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีฝนตกพรำทางทิศตะวันออกของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันออกของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2555 ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไป จำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน หมายเลขโทรศัพท์ 045-535-2000 ต่อ 1110 สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดเตรียมตำแหน่งงานว่างเพื่อรองรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีตำแหน่งงานว่างในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี กว่า 400 อัตรา โดยเป็นงานทั้งด้านวิชาชีพ ช่างฝีมือ และพนักงานทั่วไป นอกจากนี้ยังมีตำแหน่งงานว่างในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทราเพื่อให้แรงงานได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัย ที่มีความประสงค์ที่จะทำงานในเขตพื้นที่ดังกล่าว สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่โทร 045 206 226-8 ต่อ 15 บริษัทราชธานีเคเบิลทีวี รับสมัครผู้สื่อข่าวภาคสนามจำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติสามารถใช้กล้องวิดีโอได้ สนใจติดต่อบริษัทราชธานีเคเบิลทีวี 132 ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 045 265 111
ค่ะช่วงนี้นะคะขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปได้ร่วมส่งภาพถ่ายและเรียงความเข้าร่วมประกวดในหัวข้อวันวันเมืองอุบล ภาพถ่ายและเรียงความที่รับการคัดเลือกให้ออกอากาศจะได้รับเสื้อยืดจากทางราชธานีเคเบิลทีวีส่วนในรอบ1เดือนจะมีการคัดเลือกให้ได้รับเงินรางวัลมูลค่า500 บาท ท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณเนวดารักคุณรวมถึงห้างเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะ ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ